สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับผมแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ชายใหญ่ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ คลิปนี้ นะครับ เรามาดู ส่งมอบรถนะครับส่งมอบรถเจ้าฮีโน่เมกา เจ โอ เจ็ด อี นะครับลูกค้า ขอนแก่นนะครับ เดิมคันนี้ก็คุยไว้อีกแล้วครับผมตั้งแต่ตอนมาจองมัดจำกันนะครับว่า ไม่แต่ง เยอะ ไม่แต่งนะครับ <laughs> ไม่เอาอะไรแต่งนะครับ ทนไม่ได้ครับผมชายใหญ่ก็จัดให้แล้วครับผม นะครับปังตอครอบมือกระจกนะครับกันศาสตร์ กระจกมาซ่าจัดไปครับ นี่ครับโน่น ไปมีมิชลินไปเป็นชื่อเพื่อนอีกนะครับสองตัวนะครับ อ่าไฟตามองๆแล้วก็จัดให้ใสปิ๊งกันเลยทีเดียวครับผมนี่ เห็นไหมครับกระทะชุบอีกครับผม กระทะชุบโครเมียมนะครับ กระทะชุบโครเมียม ฝาครอบน็อตล้อนะครับ นี่ครับผม ท่านสุภาพบุรุษหน้าตาดีกับท่านสุภาพสตรีที่หน้าตาสวยนะครับลูกค้าที่เคารพของเรานะครับลูกค้าที่ น่ารักนะครับ ที่มาอุดหนุนชายใหญ่ครับ มารับรถกลับบ้านนะครับ เวลาไม่ใช่ปัญหาครับ งานสวยๆเนียนๆกันเลยครับผม โอ้โหครับดูสิครับ ไม่ต้องโป๊สีครับ ไม่ต้องกลัวล่อนนะครับผม โหนดครับ วาดวิวแถมให้อีกครับผม ดูอ่ะ โอ้ อะไรจะขนาดนั้นครับ แถมบางฝุ่นอีกนะครับบางฝุ่นครั้งแรกคุย ไม่เอาไม่เอาเต็มนะครับเอาแค่เฉพาะ ช่วงล้อนะครับธรรมดาธรรมดาครับ ใจดีครับจัดให้อีกครับผม แถมกันไปครับ แต่บางครั้งบางทีก็ต้องขออภัยในบาง บางบางนะครับบางโอกาสนะครับที่มัน อาจจะ ช้าบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะว่า อาจจะเกิดปัญหา หลายหลายหลายด้านนะครับอาจจะ งาน เหล็กทำเสร็จงานสีทำไม่ทันนะครับงานประกอบงานเก็บรายละเอียดกระจุกกระจิกอีกนะครับเยอะแยะนะครับ นี่นะครับมันก็กว่าจะเสร็จมาเป็น รถให้ใช้แต่ละคันนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ สนใจอยากได้รถก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับผมที่ เบอร์ชายใหญ่โดยตรงเลยครับผมศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง เก้า ห้า ห้า สาม เจ็ดนะครับผม หรือติดตามทางช่อง YouTube ได้นะครับนี่ตามนี้เลยนะครับชายใหญ่รุ่งเรืองกิจกันเลยนะครับผม Facebook ชื่อเดียวกันนะครับ สุดจัดครับผม คันนี้ ไปประจำการอยู่ที่ จังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภออะไรนะครับ อำเภออะไรหนองสองห้องนะครับ เจอทักได้นะครับ หนองสองห้อง อ่า อ่าครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับ ขนเงินขนทองเข้าบ้านเด้อบัดนี้เด้อ นี่นะครับ นี่นะครับ เบรกมือเด้อเบรกมือ ไปแล้วครับ โชคดีครับร่ำรวยครับร่ำรวยขนเงินขนทองเข้าบ้านนะครับ นี่นะครับผม นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับขอบคุณ พี่น้องชาว YouTube นะครับขอบคุณยัง เอฟ ซี ชายใหญ่นะครับผมที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อ่านะครับ ไปแล้วครับผม โอ้ครับผม ปิ้วเลยครับ โอเค นะครับ จบข่าวครับ ผ่านไปอีกหนึ่งคันครับผม ทำให้อย่างดีอย่างเนียนเลยครับ จะได้ ไม่ต้องซ่อมครับแหนบอะไรเราเสริมให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับลูกค้าจะได้ไม่ต้องไปทำต่อนะครับเพราะว่า ลูกค้าไปทำเองเนี่ยยากนะครับ ยากอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าต้องไปตามหาซื้อแหนบซื้ออะไรอีกนะครับ ต้อง บางทีลูกค้า ไม่เข้าใจว่าขนาดไหน ถึงจะพอดีเนาะถึงจะ ใช้งานได้นะครับ เราคนใช้เองนะครับเรารู้นะครับว่าขนาดไหนใช้งานได้เหมาะสมไม่เหมาะสมนะครับ เราทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเติมน้ำมันวิ่งงานนะครับเป่ากรองนะครับ เก็บเงินเก็บทองใช้หนี้ใช้สิน สร้างเนื้อสร้างตัวกันต่อไปครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ชมกันต่อไปนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ